Would you rather คุณจะเลือกอันไหนระหว่างพรที่สามารถทำให้ทุกอย่างเป็นจริงได้หนึ่งข้อ หรือว่าพรที่สามารถตอบคำถามได้ทุกอย่างสามข้อ โอเค ก่อนอื่นสีแดง ขอให้เข้าใจในความหมายที่ว่ามันคือหนึ่งข้อจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าไปเหลี่ยมกับคำถามแบบขอเพิ่มสามข้อสามข้อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันได้ข้อเดียวอย่างที่บอก คุณก็อาจจะจำเป็นต้องคิดหน่อยนะว่าแบบหนึ่งข้อเนี่ยอะไรมันสำคัญกับคุณจริงๆ หรือฝั่งสีน้ำเงินก็คือพรที่สามารถตอบคำถามคุณได้ทุกอย่างสามข้อ คุณอยากรู้อะไรอ่ะผีมีจริงหรือเปล่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือเปล่า ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็คงจะมีคำถามที่แบบอยากรู้คำตอบมันมากๆแต่แบบในปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถให้คำตอบได้ แต่คือถ้าสมมุติว่าผมถามว่าแบบคุณสามารถเสกเงินมาให้ผมหนึ่งล้านบาทได้หรือเปล่า และถ้าไม่ได้เนี่ยผมขอห้าแสนนี่มันนับเป็นคำถามไหมอะไม่รู้อะคือแต่จะเลือกสีน้ำเงินแล้วนะชีวิตเรามันต้องเสี่ยงครับลองเสี่ยงถามดูเออแต่ถึงนั่นมันไม่นับเป็นคำถามอะแต่คือส่วนตัวเนี่ยมีคำถามที่แบบอยากรู้เยอะแยะเลยนะที่แบบปัจจุบันเนี่ยมันยังหาคำตอบไม่ได้ เช่นแบบพระเจ้ามีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ในโลกเมทริกซ์หรือเปล่าที่แบบเออนี่ไง ถามคำถามได้ทุกข้อใช่ปะหวยสามงวดติด สามงวดติดติดคุณอยากได้พลังวิเศษอันไหน ระหว่างเป็นอมตะเมื่อสัมผัสน้ำหรือการรักษาบาดแผลหรือคืนชีพเมื่อโดนลมพัดข้อสีแดงสัมผัสน้ำในที่นี้น่าจะหมายถึงน้ำตามธรรมชาตินะพวกลำธารหรือแบบทะเลเงี้ยเพราะคุณลองคิดดูสิว่าในร่างกายคนเราตอนเนี้ยมันก็มีน้ำอยู่ถูกป่ะถ้ามันจะหมายถึงน้ำทุกอย่างก็คือเราอมตะอยู่ตลอดเวลา มันก็คงไม่คิดเงื่อนไขแบบสัมผัสน้ำมาจริงไหมซึ่งสำหรับผมมันฟังดูจะยุ่งยากไปหน่อยนะแล้วผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบน้ำด้วย หมายถึงน้ำทะเลครับส่วนในข้อก็คือการรักษาบาดแผลหรือแบบคืนชีพเมื่อถูกลมพัดฟังข้อนี้จบคือหนุมานชัดๆเคยดูกันไหมรามเกียรติ์น่ะหรือมันมาจากหนุมานรามเกียรติ์จริงๆใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่จำสับสนกับอะไรหรอกนะแต่คือจะบอกว่าลมอะครับมันมีอยู่ทุกที่บนโลกอยู่แล้ว ก็อาจจะแบบยกเว้นในแบบพวกห้องเอ๊ะแต่ห้องเนี่ยมันก็มีแอร์พัดลมอะไรอย่างเงี้ยมันจะนับหรือเปล่าอะแต่คือเอาจริงๆแล้วทั้งสองข้อเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะแค่แบบคุณต้องเลือกว่าจะเป็นน้ำหรือลมแค่นั้น ไม่สิแต่ลมเนี่ยตุยแล้วคืนชีพได้เออลมก็อาจจะดีกว่านะคืนชีพได้ด้วยนั่นแหละครับถึงจะไม่ค่อยรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่ก็จะเลือกข้อสองอยู่ดีเพราะอย่างที่บอกเลยครับ ผมไม่ชอบน้ำพลังในการเชี่ยวชาญทุกอย่างแม้จะไม่เคยรู้มาก่อน หรือพลังคำแนะนำของนักปราชญ์ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมหาคำแปลที่แบบเป็นไทยไม่ได้นะภาษาอังกฤษเนี่ยมัน feel เหมือนแบบคำแนะนำของผู้รอบรู้ให้กับตัวเองอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะคล้ายๆกับแบบ skill นักปราชญ์ของริมุรุในเรื่องสไลม์ชิเอลใช่ไหมหรือแบบราฟาเอลอะพลังมันคืออ่ะสมมติคุณไปเจอพืชแปลกๆที่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถบอกคุณได้นะครับว่าไอ้นี่กินได้หรือเปล่าอะไรนู่นนี่นั่นหรือแบบช่วยคิดเลขช่วยแปลภาษาให้อะไรพวกเนี้ยพูดง่ายๆก็คือเหมือนมีคนเก่งรอบด้านมาคอยบอกคำตอบคุณเสมอ ซึ่งแล้วคนอื่นเนี่ยก็จะคิดว่าตัวคุณเก่งด้วยนะครับเขาจะมองว่าคุณเป็นคนคิดแต่ที่จริงไม่มีคนช่วยบอกเอออาจจะเหมือนแบบจาวิสในไอรอนแมนอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะส่วนในข้อก็คือเชี่ยวชาญทุกอย่างแม้ไม่เคยรู้เคยเรียนมาก่อนลองคิดดูสิว่าถ้าคุณขับรถไม่เป็นเลยอ่ะแล้วคุณเลือกข้อนี้คุณแบบหยิบกุญแจรถสตาร์ทรถแล้วแบบไป drift โชว์เลยหรือแม้แต่การทำอาหารการเรียนพวกเนี้ยลองคิดดูสิว่าไม่เข้าสักคาบแต่ไปสอบได้คะแนนเต็มอ่ะซึ่งข้อนี้มันก็รวมพวกแบบต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะโอ้นี่สบายแล้วไปแข่ง เอ็ม เอ็ม เอ เลยใช้การต่อสู้ทุกอย่างเป็นแบบเชี่ยวชาญนะโคตรโกงถ้าถามว่าจะเลือกอะไรก็ สีแดงครับคือทำทุกอย่างเป็นเลยอ่ะมันก็ดีนะแต่ว่าเหมือนว่าข้อสีแดงเนี่ยคุณจะไม่ต้องคิดเลยนะถ้าคุณทำอะไรไม่เป็นอ่ะก็ให้มันช่วยบอกอย่างได้คุณจะเลือกอะไรระหว่างพลังที่สามารถแปลงร่างเป็นคนอื่นที่คุณเคยสัมผัสได้หรือพลังในการปรับร่างกายให้อยู่รอดได้ทุกสถานการณ์ข้อสีแดงคนที่คุณเคยสัมผัสเนี่ยญาติครอบครัวเพื่อนหลักๆมันก็เอ๊ะแต่ถ้าสมมุติมีพลังเนี้ยพวกคุณก็คงจะไปแตะคนอื่นกันแบบมั่วซั่วกันอยู่แล้วใช่ป่ะเพราะงั้นเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นปัญหามากขนาดนั้นนะนะถ้าคุณไม่ได้อยากจะแปลงร่างเป็นแบบพวกคนดังหรือแบบนักร้องนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเจอยากหน่อยตัวอย่างก็แบบบอนเครในวันพีซอะมิสเตอร์ทูที่แบบแค่ไปแตะนิดเดียวแบบแตะไหล่ปุ๊บแตะมือปุ๊บแล้วเดินไปเลยอะไม่มีใครทันสังเกตหรอกผมว่ายิงแบบที่แคบๆอย่างรถไฟฟ้าหรืออะไรพวกเนี้ยโอ้สบายกับอีกข้อคือพลังในการปรับร่างกายให้อยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์พลังเนี้ยเหมือนจะเคยเห็นใน X-Men สักภาคอะที่มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะสมมติคุณโดดลงไปในน้ำหรือเอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยคุณก็จะมีเหงือกหายใจใต้น้ำได้หรือแบบไปสัมผัสไฟสัมผัสลาวาอะไรเงี้ยผิวหนังคุณก็จะทนได้ขึ้นมาหรือแม้แต่การออกไปนอกอวกาศอาจจะใช้อะไรสักอย่างในอวกาศอะรังสีมั้งมาแทนออกซิเจนอะไรพวกเนี้ยถ้างั้นผมคงต้องบอกว่าผมเชียร์สีน้ำเงินสุดใจเลยครับเพราะผมเนี่ยจะลงไปอยู่ใต้น้ำเป็นชาวแอตแลนติสไปเลยคุณจะเลือกอะไรระหว่างการต้องนอนคนเดียวตลอดไปหรือนอนกับใครสักคนตลอดไปก่อนอื่นข้อนี้มันคือการนอนเฉยๆนะแค่แบบมีเพื่อนร่วมห้องอะไรแบบเนี้ยไม่ได้หมายถึงอะไรแบบนนั่นแหละก่อนอื่น <laughs> ผมบอกเลยแล้วกันว่าถ้าผมเลือกจริงๆอ่ะผมก็คงจะเลือกนอนคนเดียวนะคุณลองคิดซิว่าอีกข้อเนี่ยถ้าต้องนอนกับคนอื่นตลอดเวลาสมมติคุณอยู่บ้านคนเดียวครอบครัวไม่อยู่แฟนไม่อยู่หรือเพื่อนไม่อยู่อะไรเงี้ยเอ๊ะเพื่อนเหรอนอนกับเพื่อนเหรอนั่นแหละถ้าคุณอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะไม่มีคนพวกเนี้ยคือคุณก็จะนอนไม่ได้ถูกหรือเปล่านั่นแหละถ้ามันมีวันแบบนั้นอ่ะถ้าคุณอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะคุณจะไปหาคนแปลกหน้าที่ไหนมานอนด้วยหรือไปนอนกับคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็ไม่ได้ปะหรือบางคนได้ถ้าเข้าใจในความหมายมันถูกคือก็เลือกนอนคนเดียวไปตั้งแต่ตอนนี้เลยสิเผื่อสักวันที่ไม่มีใครอยู่ด้วยอ่ะไม่รู้อ่ะนั่นแหละสำหรับผมก็สีน้ำเงินดีกว่านอนคนเดียวเฮ้อะสบายใจกว่าและที่สำคัญมันได้นอนจริงๆด้วย